ใครมีพระหลวงพ่อโม นักเลงโตไม่กล้าแหยม หลวงพ่อโมท่านคือพระเกจิวัดสามจีน หรือวัดไตรมิตรในปัจจุบันนั่นเอง นักเลงจากถิ่นใดใหญ่ขนาดไหน ทุกรายต้องยอมสิโรราบให้กับท่าน ซึ่งมีวิชาอาคมแก่กล้า เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวบ้าน และยังเป็นที่ศรัทธานับถือและเกรงกลัวของเหล่านักเลง ตั้งแต่ระดับเจ้าพ่อ เพราะทุกคนต่างก็ใฝ่ฝันอยากจะได้เหรียญหลวงพ่อโมรุ่นแรกที่สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2460 หลวงพ่อโมเป็นศิษย์ของพระอาจารย์เปลี่ยน เมื่ออาจารย์ได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลก หลวงพ่อโมก็ได้ติดตามไปรับใช้ ท่านจึงได้มีความผูกพันกับพระพุทธชินราชของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ เมื่อหลวงพ่อโมมาเป็นเจ้าอาวาสวัดสามจีนในปีพุทธศักราช 2455 ท่านจึงได้สร้างพระพิมพ์เป็นรูปพระพุทธชินราช เนื้อชิน หลังเรียบ และจานอักขระหัวใจพระพุทธมนต์ไว้ด้านหลัง เล่าขานกันว่าอยู่ยงคงกระพันยิงไม่เข้า จนเป็นที่เสาะหาของผู้คนทั่วไปมาจนถึงบัดนี้